ปู่รอดครับปี15นะครับออกวัดนางนองนะครับปู่รอดอาจารย์ปู่เอี่ยมวัดหนัง นะครับ สวยกิ๊บเลยครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับร่วมปลุกเสกเป็นประธานนะครับ ก็เอามานำเสนอกันวันนี้ ครับวันนี้มาเปิด กุกันอีกแล้ว ครับเปิดกุกันครับเอาพระเป็นเพื่อนๆผมอาจารย์โรมอาจารย์เบิ้มท่าแพนะครับก็ แบ่งปันพระกันครับพระเยอะเก็บไว้เยอะแยะวันนี้เอา นะครับหลวงปู่รอดนะครับ ออกวัดนางนองนะครับ ก็นะครับสวยกิ๊บเลยครับ15ลมดำมี2องค์นะครับเอานะครับเราให้ เช่าบูชากัน ครับเอา900 บาท นะครับสวยๆพระนะครับพระเก็บแล้วก็เลี่ยมกรอบให้อย่างดีเลยครับสนใจ 095-052-679 ครับ เข้าไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ สวัสดีครับ900นะครับ มีอยู่2องค์นะครับสนใจรีบทักมาก่อนนะครับ เราราคาสวยๆนะครับพระแท้แน่นอนนะครับ หลวงปู่รอดนะครับ อาจารย์หลวงปู่เอี่ยมนะครับปี2515ออกวัดนางนองนะครับ ก็นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นประธานปลุกเสกสนใจรีบทักมาแล้วครับ